สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีผานบุกเบิกนะคะสองสี่สามนะคะ เป็นผานบุกสามใบใบยี่สิบสี่มือสองจาก CMT นะคะ นี่ค่ะ เป็นผานจาก CMT นะคะ มือสองสภาพเดิมๆนะคะ ตัวนี้ขายเดิมๆตามสภาพนะคะ ก็ถือว่าสภาพยังสวยอยู่นะ สีสันสวยเดิมค่ะ ใบเดิมสีเดิมนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แพงนะคะ เป็นผานสามใบยี่สิบสี่จาก CMT นะคะ ใบหน้ามีแตกนะคะ นี่ค่ะ ใบหน้ามีแตกแจ้งกันก่อนนะคะ แต่สภาพโดยรวมถือว่าสวยนะคะ ตัวนี้นะ ท่านใดมองหาอยู่นะคะ ผานบุกเบิก CMT ค่ะ มือสองสวยๆตามสภาพเดิมๆนะคะ ตัวนี้เป็นสามคูณยี่สิบสี่มือสองจาก CMT ค่ะ ราคาเพียง สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะคะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจสอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านอยู่กำแพงเพชรนะคะ ตัวนี้สอบถามสั่งซื้อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ หก สอง หก สี่ ศูนย์ ได้เลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ